เคนะให้ทุกคนหยิบกล้องมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็กดที่แอปของตัวเองนะ ของผมใช้แอปนี้ นั้นผมไม่บอกแล้วกันนะ นั้นดูไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค มันช้านิดหนึ่งนะ ผมต้องรอมันดาวน์โหลด โอเคมาแล้ว นั้นเรารอกดเข้าไปเลย ใช่ แล้วผมจะสอนให้นะ เพราะมีคนบอกว่าทำยังไง ผมก็จะสอนให้ แล้วก็กดที่ถ่ายนะครับ โอเค แล้วก็มารอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ไม่ต้องห่วง มาช่างแม่งเหอะ โอเค แล้วก็กดออกให้หมดเลยนะ อันนี้ผมทำก็โอเค งั้นก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค เราก็รอเอาผมทุกอย่างออกหมดก่อน แล้วก็เอาผมมา โอเค ก็ดูไปเรื่อยๆนะ โอเค งั้นรอไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เลือกหน้าตาของคุณแล้วกันนะ เพราะผมก็ไม่รู้คุณทำไง โอเค ก็ถ่ายรูป ก็เหมือนเราถ่ายรูปแคปรูปปกตินั่นแหละนะ ไม่ต้องห่วง โอเค ช่างเสียงแม่งมันเถอะ ไม่ใช่ก็กดออกผิด กดผิด กดผิด โอเค คุณก็แคปรูปนะครับ แคป เห็นไหม ก็แค่แคป ใช่ แคปเสร็จแล้วก็กดเข้าต่อ แล้วก็ไปทำอีก แล้วก็ค่อยแคปอีกนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเลือกท่าแป๊บ โอเค เลือกท่าแล้วเราก็ เลือกนิ้วแป๊บ นิ้วมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็เลือกนี้ โอเค แล้วผมเพิ่งจะเปลี่ยนชุดเองนะครับ ชุดผมเพิ่งจะเปลี่ยน โอเค แล้วก็แคปรูปอีกรอบนะครับ แคปรูปก่อนนะครับ แล้วผมเพิ่งจะเปลี่ยนชุดมาแม่ก็แคปรูปเสร็จแล้วก็ไปที่ตัดต่อได้เลย นะครับ ก็จะแคปรูปอีกรูปหนึ่ง ซึ่งผมทำมาก็ตั้งนานอยู่นะ ก็โอเค ก็ตาไม่ค่อยเหมาะ ก็ไปเปลี่ยนตานะครับ ของผมว่าคล้ายๆแว่น VR ของทอมนั่นแหละนะ ก็น่าจะทำง่ายๆ ถ้าทีหลังผมค่อยมาสอนทำแว่น VR แบบ นี้แล้วกันนะ โอเค นั่นก็เสร็จแล้วก็โอเค ก็ไปทำให้ตามัน มองแล้วมันจะดูดีขึ้นหน่อยนะครับ ก็น่าจะดูไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ดูไป แล้วก็แคปนะครับ แคป ผมก็ลืมแคปด้วย โอเค ก็ผมไปที่ตัดต่อได้เลย ถ้าคุณแคปทุกอย่างเสร็จครบแล้ว นะครับ เรากดผิดอีกโอ้ชิบหายแล้วนายกูกดผิด โอเคนั้นเราก็กดที่นี่ได้เลยแอปนี้นะครับ กดเข้าเลยกดเข้านะครับ รอแป๊บหนึ่งมันช้ามากเลยโอเคเข้ามาแล้วก็ ไปทำได้เลยนะเพราะนั้นผมจะเอา action ของทอม เลยดีกว่าทอกับทอมนะโอเค ก็จะถ่ายอย่างเช่นตอนนี้เราถ่ายอยู่เนี่ย ก็แค่ลดเสียงออก เพื่อไม่ให้เราได้ยินเสียงจากภายนอกอีกนะครับหรือว่าเสียงเกมโอเค แล้วเราก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะก็ตัดตอนที่เรากดออกนั่นแหละเรียบร้อยเลย นะครับก็ทำประมาณนี้ก็ แคปก็เราเหมือนเราแคปรูปเนาะก็กดเอานี้ นะครับ ก็กดอันนี้ออกโอเคก็ลบอันนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ดูแล้วนะน่าจะโอเค ก็ทำต่อไปแล้วก็เพิ่มภาพ ใช่แล้วก็เพิ่มภาพ ภาพที่เราถ่ายแคปมานะครับ ก็มาภาพนี้ โอเคภาพนี้กับภาพนี้นะครับ ภาพตกใจโอเค แล้วก็ไปใส่เพลง เพลงผมหามาจากในแอป TikTok ไม่ได้ไปก๊อปใครเข้ามานะครับ ก็ไปหาจากแอป TikTok มา ก็ไปฟังไม่ค่อยได้ยินเพราะผมปิดเสียงเพราะผมต้องพูดครับ เพลงก็ไปหามาได้เองเลยครับ ผมไม่ได้บอกเพราะว่าผมจำชื่อมินไม่ได้ละ ใช่ไหมนะ แล้วก็ทำให้มันเร็วเพราะว่าเราก่อนที่จะทำให้มัน โอ้โหนี่เร็วพออย่างนะไม่พออีกก็โอเคเราเพิ่มให้ความเร็วขึ้นหน่อย เอาความเร็วนี่มันปรับเสียงให้เสียงลด โอเคนี่ความเร็วน่าจะพอโอ้พอแล้ว แล้วเราก็ฟังว่ามันโอเคยังนะครับ ถ้ามันโอเคแล้วก็เห็นนั่นแหละชัดเลย โอเคเราก็ดูอยู่นะครับ ก็เหมือนเราทำโอเคถ้ามันไม่ชัดแล้วก็ปรับมันนะครับ โอเคมันปรับเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ตัดไอ้เสียงที่มันไม่มีเสียงออกไปครับ แล้วต่อไปก็ดูเลยนะครับว่ามันโอเคไหมโอเคแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็รอแป๊บนะครับ เสร็จแล้วจะรอผมว่าทำอะไรต่อไปโอเค เสร็จแล้วก็กดที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะอันไหนวะที่กูทำ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้ใช่ปะไม่ใช่อีก เฮ้ยไม่ใช่อันผิด ไม่ใช่ อันอื่น แป๊บนึงนะน่าจะอันนี้น่าจะ อันนี้บานะแล้วอันสุดท้ายดูดิ กดที่เอฟเฟกต์นั่นแหละนะ กดอันนี้แหละ โอเค มันก็ทำให้ บิดนะบิดนะคะ ก็โอเค ก็กดไปตรงที่ อันนี้เลยกันนะ โอเคก็ไปหาอันนี้กัน โอเค ก็จะได้เสร็จสมบูรณ์นะ โอเค มันก็ได้ประมาณนี้แล้วกันแหละ ก็เหมือนคุณทำเสร็จเรียบร้อย ก็แค่ดาวน์โหลด แล้วก็